วิเคราะห์บอล by เบนเทนล้มโต๊ะ Channel สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลที่ลงทุนในค่ำคืนวันพุธที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ต้องบอกว่าในช่วงกลางสัปดาห์นี้ยังมีฟุตบอลให้ลุ้นได้เชียร์กัน อีก สอง คู่นะครับเหมือนเดิม วันนี้ครับบาเยิร์นมิวนิกจะกลับมาเล่นในบ้านเจอกับอาร์เซน่อลนะครับ ส่วนคู่ที่สอง ซิตี้เจอกับมาดริดถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ก็เจอกันมาเกมแรกนะครับอาร์เซน่อลเปิดบ้าน ตามตีเสมอบาเยิร์นมิวนิก สองสอง นะครับเรียกได้ว่าหือจับเลย เอ่อถ้าวัดกันฟอร์มวันแรกก็ต้องบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกนั้นทำการบ้านมาดีนะครับรู้ทางเป็นอย่างดีในการเล่นกับอาร์เซน่อลส่วนเกมล่าสุดครับอาร์เซน่อลพลาดท่าปราชัยให้กับแอสตันวิลล่าคาบ้านเลย ศูนย์สอง กลายเป็นว่าตอนนี้การลงแชมเปี้ยนลีกเนี่ยซิตี้ขึ้นนำเดี่ยวแล้วนะครับเพราะว่าทางอาร์เซนอลทางลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้พร้อมๆกันในค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาส่วน ฟอร์มก่อนหน้านี้นะครับอาร์เซนอลเนี่ยชนะไบรตัน สามศูนย์ ชนะลูตัน สองศูนย์ แล้วก็เสมอกับซิตี้ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ในฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกนะครับสะดุดแพ้ดอร์ทมุนด์แพ้ไฮเดนไฮม์ แล้วก็เสมอกับบาเยิร์นมิวนิกเกมล่าสุดชนะโคโลน สองศูนย์ แต่ว่า ลีกบุนเดสลีกาเยอรมนีเนี่ยได้แชมป์แล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าแต้มขาดแล้วในฝั่งของ เอ่อห้างยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยก็เพิ่งจะชนะ นะครับคู่แข่งไปก็คว้าแชมป์ไปที่เรียบร้อยงั้นบาเยิร์นมิวนิกก็ไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้วในในลีกนะครับนอกจากพื้นที่ฟุตบอลยุโรปมาดูเกมนี้ครับนี่คืออีกหนึ่งเกมที่โทมัสทูเคิลจะ ต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับ line up ของอาร์เซนอลต้องบอกว่าวันนี้ เอามา เอาแกเบรียลเคซุสไปเล่นเป็นหน้าตรงกลางแทนไคฮาเวสนะครับโดยมีแกเบรียลมาร์ติเนลลี่กับบูโยซาก้าเล่นซ้ายและขวาเหมือนเดิมตรงกลางก็ดิแคนไลท์กับมาร์ตินโอเดการ์ดส่วนแนวรับวันนี้กาเบรียลมากัลเลสกับวิลสลิบาทางขวาเป็นเบนจามินไวท์ทางซ้ายเป็นโทมิยาสุและผู้รักษาประตูเป็นเดวิดเลยา เจ้าบ้านครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นมานูเอลนอยเออร์นะครับเซนเตอร์ตรงกลางสองตัวเป็นเอริกไดเออร์มาทิเอ่อมาทิสเดลิกนะครับทางซ้ายเป็นนูซามาซาอูนะครับทางขวาโชโชคิมมิด ตรงกลางมีลีออนกอเลสกากับคอรัสไลเมอร์โทมัสมุลเลอร์นะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเลอซาเน่ปีกขวาทางซ้ายเป็นจามามูเซล่าหน้าเป้าเป็นแฮร์รี่เคนครับแน่นอนว่า line up ที่ออกมาเนี่ย คือ อาร์เตต้าเนี่ยเป็นทีมทีมพลังหนุ่มนะครับต้องบอกว่าอายุเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่แค่ยี่สิบห้าปีเท่านั้นส่วนในฝั่งของ ทูเคิลเนี่ยประสบการณ์ของนักเตะหลายๆคนในถ้วยเนี้ย ต้องบอกว่า ช่วยทีมได้เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งลีออนกอเลสกาโทมัสมุลเลอร์ลีลอยซาเน่โจโจคิมมิดหรือมานูเอล นอยเออร์ มาทิเจลิกก็ตามเนี่ยหกเจ็ดคนเนี่ยต้องบอกว่า ประสบการณ์ในรายการนี้มีมีมากกว่าอาร์เซนอลนะครับอันนี้เราพูดถึงเรื่องของ performance team ก่อนในฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยเกมที่แล้วเนี่ย พวกเขาเนี่ยต้องบอกว่า ทำได้ไม่ดีนะครับกลับกลายเป็นบาเยิร์นเองที่ ใช้อาศัยความจังหวะความผิดพลาดของของอาร์เซนอลเนี่ยนะครับโจมตีแนวรับก็ต้องบอกว่าเกมวันนั้นเนี่ย อาร์เซนอลเล่นเล่นผิดระบบไปหน่อย วันนี้เนี่ยถ้าจะใช้แกเบรียลมาร์ติเนลลี่กับบูซาก้าทำเกมริมเส้นแบบเดิมนะครับก็จะเจอเลออนกอเลสกากับคอร์ดเมื่อตัดเกมในกลางสนามนั่นแหละนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแทคติกที่ ทูเคิลรู้อยู่แล้วนะครับว่ามิเกลอาร์เตต้าจะเล่นยังไงทีนี้มาดูที่เกมตรงกลางครับมาร์ตินโอเดการ์ดกับไคฮาเวร์ตพอมาจับคู่กันแล้วเนี่ย ผมมองว่าการส่งไคฮาเวร์ตออกมามันไม่ไม่น่าจะ ทำให้เกมตรงกลางของ อาร์เซนอลดูเหนือกว่านะครับดูเหนือกว่ามิวนิกอ่ะแน่นอนว่า speed เกมหรือว่าความเร็วเนี่ยมันดูเหนือกว่าโทมัสมุลเลอร์ที่ที่อายุมากอยู่แล้วนะครับแต่มุลเลอร์เองก็เป็นคนเล่นบอลฉลาดอ่ะไม่ไม่ได้ไปครองบอลไว้นานนะครับได้ปุ๊บก็แปะออกซ้ายออกขวาให้ ซามามูซาร่ากับเรซาเน่ทำเกมแล้วก็ตัวเล่นเป็น super sub คอยจบ tap in หรือว่าในจังหวะแถวสองก็มีหน้าเป้าอย่างแฮร์รี่เคนเนี่ยปั่นป่วนซาลิบาแล้วก็มาร์กาเร็ตทั้งทั้งเกมแน่นอนแต่วันนี้ผมมองว่าแฮร์รี่เคนจะโดน double เขาเรียกว่า double block อะครับคือทั้งซาลิบาแล้วก็มาร์กาเร็ตน่าน่าจะไม่ปล่อยให้แฮร์รี่เคนได้เล่นง่ายๆอะ ริมเส้นผมก็มองว่าวันนี้เจ้าบ้านมิวนิกไม่ได้เป็นรองเลยครับจากฟอร์มล่าสุดของอาร์เซนอลนะ ก็คิดว่าภาพรวมอะ อาร์เซนอลก็คงจะต้องสู้แหละนะครับ speed เกมหรือว่า จังหวะของเกมต่างๆเนี่ยมัน มันก็น่าจะแลกทันกันอะบอลมันทันกันนะครับแต่ถ้าเรื่องของความเฉียบคมเรื่องของความนิ่งประสบการณ์จังหวะต่างๆเนี่ย นักเตะอาร์เซนอลผมมองว่าน่าน่าจะ น่าจะ มี Impact น้อยกว่าบาเยิร์นมิวนิกที่ลงเล่นในบ้านตัวเองแล้วเสียงแฟนๆคอยกดดันเพราะว่าถ้าเกมนี้เนี่ยบาเยิร์นมิวนิกชนะก็เข้ารอบครับไม่ไม่ต้องคิดอะไรมากส่วน อาร์เซนอลก็ ไม่มีอะไรมากต้องต้องเปิดแลกสถานเดียวนะครับก็ต้องเปิดแลกสถานก็คิดว่าเกมวันนี้ rate ราคาเปิดมาปอปอลบห้าแน่นอนว่า หลายๆคนก็คงมองว่าอาร์เซนอลไม่น่าแพ้นะครับไม่น่าแพ้กับ rate แต่ผมมองว่า มันมีโอกาสที่อาร์เซนอลจะแพ้เยอะอยู่เหมือนกันก็คงคิดว่า มิวนิกน่าจะเบียดได้แหละนะครับที่สกอร์ สองหนึ่ง คู่นี้น่าจะได้ยิงกันเยอะคือถ้ามีทีมใดทีมหนึ่งโดนนำเนี่ยนะครับเกมน่าจะเปิดแบบแบบนัดที่แล้วเลยนะครับน่าจะมีอย่างน้อยสามลูกขึ้นไปก็มองว่าสกอร์สูงบวกกับต่อบาเยิร์นมิวนิกนะครับพร้อมที่จะเคลียร์อาร์เตต้าตกรอบในรายการนี้ ก็คิดว่าบาเยิร์นมิวนิกไม่มีอะไรต้องเสียแล้วนะครับคือถ้วยนี้ก็ต้องบอกว่าสำคัญกับพวกเขามากก็เป็นรายการเดียวที่ทูเคิลจะจะได้ลุ้นแล้วนะครับก็ถือว่าใกล้แล้วรอบแปดทีมแล้วนะครับดังนั้นถ้าวันนี้ชนะได้เนี่ยก็ เข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้วส่วนของอาร์เตต้าตอนนี้ก็ต้องคิดแล้วว่า ตรงกลางสัปดาห์ก็ก็ต้องเอานะครับกับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกส่วนในลีกก็ต้อง comeback ให้ได้ก็เหนื่อยสองทาง คิดว่าวันนี้น่าน่าจะปวดหัวอยู่เหมือนกันกับกับฟอร์มล่าสุดของของลูกทีมนะครับ ไม่น่าจะต้านไหวก็วันนี้ขอเลือกเชียร์ไปที่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิคครับ เอ่อซิตี้นะครับเจอกับเรอัลมาดริดสี่เกมหลังเนี่ยเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะซิตี้ชนะหนึ่งมาดริดชนะหนึ่งนะครับแล้วก็ เอ่อมาดริดเนี่ยเสมอสองเกมนะครับเล่นในบ้านเสมอกับซิตี้หนึ่งหนึ่งแล้วก็เล่นในบ้านเนี่ยนะครับเสมอกับซิตี้ สามสาม ในเกมล่าสุดที่ต้องบอกว่าโคตรมันนะครับเป็น match of the dream ของ ยู ซี แอล เลยก็ว่าได้ ส่วน เอ่อฟอร์มการเล่น ห้า เกมหลังสุดเนี่ยมาดริดเพิ่งจะบุกไปเฉือนมายอร์ก้าแบบ แบบเขาเรียกที่ว่าส่งเด็กลงไปเล่นน่ะนะครับ ก็คือรู้เลยว่า โอเคไม่ไม่ไม่ต้องเอาตัวหลักไปช่วยเยอะด้วยศักยภาพทีมที่ดีกว่า ก็สามารถบดเอาชนะมายอร์ก้าได้ หนึ่งศูนย์ นะครับ ฟอร์ม ห้า เกมหลังเนี่ยถ้าไม่นับ วันที่เสมอกับซิตี้พวกเขาก็ชนะ สี่ เกมติดต่อกันในลีกแล้วนะครับ ชนะบิลเบาโอซาเซลตาบิโกส่วน ซิตี้เนี่ยสองเกมก็เหมือนกันนะครับ ถ้าไม่นับวันที่เสมอกับอาร์เซนอลแล้วก็ เสมอกับเรอัลมาดริดก็บอกเขาเขาชนะ สาม เกมรวดในลีก ชนะวิลล่าชนะพาเลซ แล้วก็ชนะลูตันครับ เรามาดูเรื่องของ line up นะครับ line up วันนี้เป็นไงกันบ้าง ในฝั่งของ แมนซิตี้นะครับ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นเอเดอร์สันครับเซนเตอร์ฮาล์ฟมีมานูเอล อากันยีรูเบนดิอาสนะครับทางซ้ายเป็นจอสโกจีวาดิโอไควอลเกอร์นะครับแนวรับมีโรดี้มิดฟิลด์สองตัวเป็นฟิลโฟเดนกับเควินเดอะบอยนะครับทางขวาเป็นเวโนซินวา ทางซ้ายเป็นแจ็คกิดิตและหน้าเป้าเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับ ในฝั่งของมาดริดครับวันนี้จัด สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับนำทัพโดยจูดบิลลิงแฮมโทนี่โคสนะครับเอดูอาโดคามาวิงกา เฟเดริโกบาบาเด้นะครับคู่หน้าเป็นโรดิโกกับเวนซุจูเนียแนวรับมีนาโชฟร์นันเดสอันโตนิโอโรดิเกอร์แบ็คขวาเป็นแดเนียลคาวาคาฟรันเมนดี้และผู้รักษาประตูเป็นอังเดดูนินครับก็จริงๆเกมวันนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นเป็น big match อีกหนึ่งเกมของ คาร์โลอันเชลตินะครับที่ต้องเจอกับเป๊ปกวาร์ดิโอลาซึ่งจริงๆสองคนนี้ก็ เอ่อเจอกันบ่อยนะครับในสมัยที่เป๊ปคุมบาร์เซโลนาแล้วก็คาร์โลติ คุมมาดริดในในช่วงแรกๆอ่ะนะครับก็เขาเคยเจอกันอยู่แล้ว รู้ไส้รู้พุงรู้ทางกันอยู่ดีดังนั้น ไม่แปลกที่วันนี้เป๊ปจะไม่เล่น สาม สี่ หนึ่ง สอง สังเกตไหมครับว่าวันนี้คือ คือเป๊ปปรับหมากจากเกมที่แล้วอ่ะนะครับคือรู้ว่าริมเส้นเนี่ย ทั้งบอลบอเด้คามาวิงก้ามีความเร็วแล้ว แนวรับสามตัวเอาไม่อยู่ ทีนี้เอาไม่อยู่ก็ก็ต้องเพิ่มนะครับก็ต้องเพิ่มแนวรับ เอาคายวอลเกอร์กับ จิวาริโอนะครับลงมาแล้วก็ใช้มานูเอล อากันยีกับเบรนอาร์ตเป็นเซนเตอร์ โดยมีโรดี้เป็นตัวตัดเกม วันนี้บทบาทของโรดี้ผมมองว่าน่าจะน้อยลงแล้ว น่าจะน้อยลงในเรื่องของ ของเกมรุกคือแท็กติกน่าจะต้องตัด จูดบิลลิงแฮมกับโทนี่โครสให้ได้ เพราะถ้าปล่อยให้ จูดเบลลิงแฮมกับโทนี่โครสได้ครองบอลตรงกลางเนี่ยแล้ว killer pass ของ จูดเบลลิงแฮมปีนี้มันมันเอาเรื่องอะครับคือ จะบอกว่ายิ่งเล่นยิ่งมั่นใจ คล้ายๆสมัยเดอะบอยวัยรุ่นอะนะครับที่แบบจะเปิดจากริมเส้นเข้าไปที่หัวของฮาแลนด์เป๊ะๆหรือจะจ่ายตัดแนวรับแล้วให้ฟิลโฟเดนวิ่งแข่งกับกองหลังก็ก็เป็นสิ่งที่เควินเดอบรอยน์ทำมาตลอดซึ่งจูดเบลลิงแฮมมันคือ สไตล์แบบนั้นนะครับส่วนแจ็คกี้ลิดกับเบอร์โนซินวาผมว่า เกมก่อน Impact น้อยทั้งคู่ไม่ผมไม่เคยชอบแจ็คกี้ลิดนะในในสไตล์การเล่นฟุตบอลของของเจ้าตัวตั้งแต่วิลล่าแล้วนะครับ คือ มันครองบอลแล้วก็เลี้ยงหมุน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 ไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับเลี้ยงไปจี้แล้วก็ส่งเข้ากลางให้เควินเดอบรอยน์กับฟิลโฟเดนก็แค่นั้นก็จบเลี้ยงแค่นี้ไม่ไม่ได้มี นะครับไม่ได้มีจังหวะไหนที่ผมรู้สึกว่า แจ็คกรีลิชหรือว่าเบอร์โนซิลวา ไอ้แจ็คกรีลิชมันทำได้ดีอ่ะถ้าเทียบกับเบอร์โนซิลวานะที่ที่ผมมองว่าโอเคยังมีจังหวะตัดเข้าในแล้วปั่นให้เห็นหรือว่าตัดเข้าในแล้วยิงเนี่ย ซึ่งเกมวันนี้ริมเส้นผมมองว่าบาบาเด้กับคามาวิงก้าน่าจะดูดีกว่าแจ็คกรีลิชด้วยซ้ำนะครับส่วนโทนี่โคสเกมก่อนได้รับคำชมเยอะมากเพราะ ว่าเป็นเดอะแบกอะนะครับตรงกลางเก็บกินหมดวันนี้ก็ เล่นท่ามกลางเสียงเชียร์ของซิตี้อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ประสบการณ์ของโค้ช ผมว่ามีเยอะนะครับมีเยอะมากพอที่จะคุมน้องๆได้รวมถึงนี่คาวาเขาด้วยนะครับนาโชเฟรนเดสอันโตนิโอโรดิเกอร์เกมก่อนก็ถือว่าสอบผ่านกันหมดนะครับไม่ได้มีใคร ที่ผมรู้สึกว่าดูเป็นรองซิตี้อะไรก็สองคนแหละนะครับมีแค่ เอ่อฟลาเมนดี้นะครับแล้วก็อีกคนนึงนะอีกรายนึงคือ คามาวิงก้าสองคนนี้อาจอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์มากนักนะครับในในรายการฟุตบอล ยู ซี แอล เพราะว่าเป็นพลังหนุ่มก็ต้องมาดูว่าเกมวันนี้นะครับแน่นอนว่า เก้าสิบ นาทีตั้งสองทีมคงเปิดแลกกัน ไม่มีใครอยากจะเสียประตูก่อนนะน่าจะตึงๆทั้งคู่แต่ถ้าเกมแรกไอ้ถ้าลูกแรกเนี่ยเป็น มาดริดขึ้นนำเนี่ยก็ต้องบอกว่าเกมน่าจะเปิดแต่ถ้าเป็นซิตี้ขึ้นนำแล้วเนี่ยผมมองว่า เออซิตี้ยังมีมีมีวิธีเล่นอ่ะคือถ้านำแล้วก็คงไม่ได้เล่นหลังสามแล้วไม่ได้เล่นหลังสี่แล้วอาจจะเล่นหลังสามนะครับถอด วอลเกอร์ออกนะครับแล้วก็อาจจะส่ง หน้าลงมาอีกหนึ่งตัวหรือไม่ก็ ส่งกลางลงมาอีกหนึ่งตัวก็ประมาณนี้สำหรับสไตล์ของเป๊ปแต่ถ้าโดนนำแล้วก็ ผมบอกว่าสนุกแน่นอนราคาล่าสุดเปิดมาครึ่งครบลูกขาว แมนซิตี้ต่อ อาจจะต่อตามสถิติด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็อาจจะต่อเพราะว่า เล่นในบ้านบวกกับเสียงเชียร์แต่ผมเชื่อว่าเกมวันนี้มาดริด คือคาร์โลอันเชลติก็คือคาร์โลอันเชลติอะครับคือต่อให้จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่มันแย่ขนาดไหนก็ตาม สังเกตได้ว่ามาดริดในในมือของเขาเนี่ยมันจะแพ้ยากในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคือเขี้ยวอะนะครับเป็นบอลเขี้ยวไม่ ไม่เสียไม่ไม่ได้ก็ต้องไม่เสียนะครับหรือว่าเช่นแบบบุกแล้วทำไม่ได้ก็ก็แค่ตั้งรับใหม่แล้วก็ counter attack นี่คือสิ่งที่ มาดริดจะเล่นวันนี้แล้วก็รอดูว่า จังหวะที่แจ็คเกลิตหรือเบอร์โน ซินวามันเสียบอลเนี่ยนะครับเกม counter attack จากเฟเดริโกบาบาเด้กับคูมังก้าเนี่ยจะมีพิษสงมากแค่ไหนและจูดเบลลิงแฮมจะสร้างบทบาท Impact ในเกมรุกได้ เท่าไหร่ก็ก็ต้องมาดูกัน ซึ่งผมมองว่าเกมวันนี้ เป๊ป กวาร์ดิโอลาจะไม่ชนะใน เก้าสิบ นาที แล้วก็เชื่อว่าจะเสมอกันที่ หนึ่งถึงสอง ประตูต่อสองนะครับยังไงก็คิดว่าลองมาดริดน่าจะดีกว่า สำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านนะครับโชคดีเฮงรวยสองตัว เน้นได้เลยนะครับ เน้นทั้งบาเยิร์นมิวนิกเน้นทั้งเรอัลมาดริดได้เลยสองทีมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ